ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีมีงานขึ้นมาครับ แล้วก็ละครก็ตอนนี้ก็เร่งถ่ายอะไรเงี้ยครับ ไม่ครับไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ก็ยังมีเรียนอยู่ครับ ตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จครับ ก็ไม่ยากครับ เพราะว่าเราก็เคยเรื่องแรกก็เคยแบบถ่ายมาแบบ มีถ่ายก็บินลงมา มีเรียนเราก็บินกลับไปเรียนอย่างเงี้ยครับอ๋อไม่ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยเอามีกำลังใจอยู่ฮะ <laughs> ที่ที่ดูก็มีมีเรื่องแบบ จิ้นจิ้นกันใช่ไหมฮะถ้าถ้าความรู้สึกผมก็ดีใจครับที่แบบมีมีแฟนคลับให้ความสนใจแบบ เหมือนก็มีมีคนแบบสนับสนุนให้แบบเราแบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีครับก็ก็สนิทกันครับเพราะว่าเคยร่วมงานกันเป็นเวทีไทยซุปครับที่แบบอ่าเขาเป็นไทยซูเปอร์โมเดลแต่แล้วผมได้รับรางวัลสมาร์ทบอยก็เป็นเวทีเดียวกันครับก็รู้จักกันมาก่อนนะฮะสนิทสนิทกันมาแต่ก็ไม่ไม่ค่อยได้ร่วมงานกัน แต่ว่าก็ได้มาร่วมงานหลักๆ ก็เป็นเรื่องคุณชายไก่โต้งนะครับตอนนี้จะเป็นของโพลิพัทมากกว่าครับที่เขาแบบลง ลงแบบเวลาถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นจะเป็นแบบซีนคู่กันอะไรเงี้ยครับเขาก็จะจะอัพลง ก็เป็นพี่น้องครับตามตามปกติแต่ว่า มันมันสนิทกันจะเป็นแบบแนวเพื่อนพี่น้องแบบเพื่อนกันมากกว่า ตามภาษาเขาแหละผมว่านะเพราะเขาแบบแนวแบบกวนๆอะไรเงี้ยครับถ้าถ้าพูดถึงสเปคผมผมผมยังไม่เคยคิดสเปคตัวเอง แต่ว่าเขาก็ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้เป็นสเปคของผมตามตามปกติครับที่แบบคุยกันก็แบบแซวแซวกันบ้างแบบเออมีแฟนคลับเขาพูดอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยครับก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละครับแบบคอยปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ได้เอ็นเอียงอะไร คุณแม่สั่งห้ามหรือไม่ไม่สั่งห้ามครับ <laughs> แม่แม่ไม่เคยห้ามครับ เจอครับเจอกัน ถ้าเจอกันก็เจอกันในกองแหละครับ ก็นี่ต้องไปถามแม่ครับว่าแม่เอ็นดูหรือเปล่า <laughs> แม่ตอนแรกก็บอกผมว่า ไม่ไม่อยากให้มีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าอยากให้เรียน
ใช่เราอยากให้เราแบบมีพร้อมทุกอย่างก่อนเวลาทำอะไรทุกอย่างแบบ แล้วถึงถึงเวลามันก็จะจะมีเองอะไรอย่างเงี้ยครับ